สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iTYz Gamerz นะครับ อยู่กับผมในเกม RoV กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Ilumia กันนะครับ ในตำแหน่ง mage นะครับ ไปดูกันว่าตอนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เออ เจอแบทแมนเหรอ อ้าว แบทแมนลมด้วย ไอ้ยะ นี่แหละ
ตามรอยแสงสว่าง
ไม่รู้ตอนแรกว่าจะเล่นเซฟีล่าหรือไม่ก็มาจานะ แต่ทีมเรามันดันเอาตัวไม่มีตัว stun มาเลยไม่ได
ศัตรูเวท้ป่าเราแล้ว
เราก็เลยต้องเลือก Ilumia มาแทนเนาะ อย่างน้อย ulti มันก็ช่วยเปิดตาอะไรอย่างงี้นะ แต่มันจะแพ้แต่ดาบเกตดาบตัวนี่แหละ
การปรากฏตัวของข้าถือเป็นบุญของพวกเจ้าทั้งหลาย
ดาบตัวไม่ดูเลย
รวมตัวแย่งบัฟแดงศัตรูเลย
โอ้
ต้องการกำลังเสริม
ผู้ศรัทธาจะต้องได้รับการตอบแทน
เราจะโดนเวทไหมเนี่ย
กำลังไปช่วย
ได้แล้วเหรอ เฮ้ยได้เร็วจังวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มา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 ไม่โดนหรอ นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ เอา
กำลังไปช่วย
ตามรอยแสงสว่าง
นี่แหละ
โจมตี Abyssal Dragon
ข้าถือเป็นบุญของพวกเจ้าทั้งหลาย
เอาเอาชิบหาย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เออ
ถอย
เดี๋ยวตาย อาราม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผู้ศรัทธาจะต้องได้รับการ
ไป
สกิล ultimate ยังไม่พร้อม
ตอบแทน
ระวัง Dark Slayer รวมตัว
Has been defeated.
เจอตัวแล้ว
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ยังไม่มี skill ultimate โว้ย
ขยายมุมมองของเจ้าซะ
โอ้ย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
แต่ละคนมันห้าวกันจังเลยเว้ย
รวมตัว
An enemy has been defeated.
โจมตี
An ally has been defeated.
เอ
An enemy has been defeated.
อ อย่ามาคะ อย่านะแวน ห่ามึง ยิ่งเป็นป่าด้วย
ตามรอยแสงสว่าง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
อย่าเข้ามา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี skill ultimate ยังไม่พร้อม
An ally has been defeated.
รวมตัว
เออแต่ละตัว
skill ultimate ช่วยยังไม่พร้อม โจมตี
ผู้ศรัทธาจะต้องได้รับการตอบ
skill ultimate ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
คุกเข่าลงไป An ally has been defeated.
เฮ้ย โอ้มันรอดไปได้ยังไงอ่ะ
จงก้มหัวให้ข้า
โจมตี
ไป
ถอย skill ultimate ยังไม่พร้อม
อะไรที่เป็นของข้าก็ต้องเป็นของข้าอยู่วันยังค่ำ
โอ้ย อืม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 
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อมนะเว้ย
แสงศักดิ์สิทธิ์
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แสงสว่าง
โจมตี
อืมมีแบทแมน
You have been defeated. Double kill.
เออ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 เฮ้ย
Triple kill.
อย่างน้อยดีนะได้ได้ assist มาหน่อยโอ้ quad kill โคตรเจ๋ง
เลนกลาง ระวังด้วย
Dragon has been defeated. เจ้าซะคำสั่งอยู่เหนือความวุ่นวาย
อืมอารมณ์ง่ายๆเล่นง่ายๆจะตาย
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยก็ดีแล้วไหม
skill ultimate ยังไม่พร้อม ถอย
Enemy ultimate.
รวมตัวเตรียมบวก
ไม่ถอยมา
รวมตัว
จงก้มหัวให้ข้า
รวมตัว
ไม่ตายหรอกลงมา
รวมตัว ฉันจะไปเลน Dark Slayer
ไอ้แครี่นี่
อะไรที่เป็นของข้าก็ต้องเป็นของข้าอยู่วันยังค่ำ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
อืมฝั่งนู้นเขาก็ฟาร์มจ้างฟาร์มกันเข้าไปเนี่ยตอนเราไม่ไม่ฟาร์มกันเลยอ่ะแตกแล้วกลางป้อมกลางเหรอ
โจมตี
ตามรอยแสงสว่าง An enemy has been defeated.
รวมตัว skill ultimate ยังไม่พร้อม
Dragon and Slayer have evolved.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Ultimate. ต้องได้รับการตอบแทน An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
อื มมา เออ
รวมตัว
ด้วยอำนาจสูงสุด
เออเออ
จงขยายมุมมองของเจ้า
skill ultimate ยังไม่พร้อม
โอ้นะทาร่านี่แบบ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อะไรนักหนา ก็ไม่รู้
Dark Slayer has been defeated.
ก็เคยขึ้นไปช่วยแล้วอะแล้วมัน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไม่ไม่ได้อะไรอะก็เลยแบบไม่อยากไป
Destroyed a tower.
อืม ขอบ้าง ขอบ้าง ขอบ้าง
skill ultimate ยังไม่พร้อมโจมตี
Double kill.
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
An enemy has
เอาไป
โจมตี
been defeated.
รวมตัวฝากดูแลป้อมด้วย
เออทีนี้สะอันนี้แหละใส่ๆแล้ว หลังจากที่แพ้มาสี่ตา เล่น fighter นะ ตัวอื่นก็แจก โอ้อืม แม่งเอ้ย
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
เอาดิ เอาเลย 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 โอ้โห แรงกว่าอีกเหรอวะ อืม ได้
ไม่อยากจะเชื่อ
เอางี้ใช่ไหม ได้ อาร์กติกออฟเลย กันแบทแมนนี่แหละ อืม ตายอีก
Enemy ultimate. Your team has destroyed a tower.
จับยังไงนะยังไม่จับอีกเหรอ ยังไม่จับ อืม เอาดีเนี่ย ไม่ยอม ไม่มีใครตามเลย อุตส่าห์ลดได้ตั้งครึ่งหลอดแล้วเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเรา ถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
มาหาเขาหน่อย
Bloodbath. Shut down. Shut down.
ชิป
ถอย
An enemy has been defeated. Shut down.
มาดิมา
Double kill.
มาตามาตา มาตา มาตา เออ
Triple kill. Ace.
เอาให้มันหมดก่อน
อะไรที่เป็นของข้าก็ต้องเป็นของข้าอยู่วันยังค่ำ
อืม เอาเป็นเปอร์เซ็นต์ดีกว่า มาหลอดด้วย อืม ตอนนี้ไม่กลัวแล้ว
ผู้ศรัทธาจะต้องได้รับด้วยอำนาจสูงสุด
อืม <laughs>
Dark Slayer has been defeated. ข้าจะบดขยี้พวกมันให้หมด
<laughs>
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
จะกินฉันเหรอ
แสงศักดิ์สิทธิ์ จงก้มหัวให้ข้า คุกเข่าลงไป
อืม เอาไปสิ
An enemy has been defeated.
เอาไป สิเอาไปสิ เอาไป เอาไป
Double kill. Shut down. Your team has destroyed a tower.
อืม พลังแห่ง นางฟ้า ชนะแล้วนะครับ อืม ไปดูซิใครได้ เอ็ม วี พี เราได้ที่สองนะครับ ที่หนึ่งเป็นใครอะ อารัม เห็นไหม
เด็กดี
นี่ ต่อไปเราไปดูสกอร์ในตัวเกมกันนะครับ สกอร์ในตัวเกมนะครับ ได้ทั้งหมด เก้าจุดเจ็ด นะครับ ฆ่า สาม ตาย สอง แล้วก็ แอสซิสต์ สิบสอง นะครับ โดยเราเนี่ยได้รับสัญลักษณ์ช่วยเหลือมากที่สุดในเกมมาด้วยนะครับ โดยเราเนี่ยทำ damage ไปทั้งหมด ยี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับ damage มาเพียง สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ teamfight ทั้งหมด เจ็ดสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูไอเทมในตัวเกมกันนะครับ ไอเทมในตัวเกมเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ โดยชิ้นต่อไปเนี่ยเราจะออกมาเป็นตัวของเจาะเกราะที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วเราก็จะออกเป็นมงกุฎเหลืองเนาะ แล้วชิ้นสุดท้ายเนี่ยเราก็จะขาย Phoenix Tear ทิ้งนะครับ แล้วก็ซื้อเป็นสมุดเล่มเขียวเพื่อเพิ่มความแรงให้กับ skill ของเราเลยนะครับ โดยตานี้นะครับ สิ่งที่เราต้องออกนะครับ นั่นก็คือตัวของตัดเลือดนะครับ เพราะฝั่งโน้นเนี่ยมีตัวของมาลอชนะครับ ที่มี skill ดูดเลือดเนาะ แล้วก็ต้องออก Arctic Orb มากันตัวของ อ่า แบทแมนด้วยนะครับ เพราะว่าชอบล้วงเราบ่อยมากๆนะครับ เพราะเราเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างบางเนาะ แล้วก็ไม่มี skill mobility เนาะ มีแต่ stun นะครับ แล้วก็ อ่า นอกนั้นเนี่ยก็แล้วแต่ไอเทมที่ทุกคนชอบนะครับ แล้วก็แล้วแต่สถานการณ์ในแต่ละเกมได้เลยนะครับ ของที่เราออกเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับตานี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ รวมไปถึงกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งให้กับช่อง iTYz Gamerz ด้วยนะครับ ทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ ถ้าอยากให้เราเล่นตัวไหนให้ดู หรืออยากให้เรารีวิว skin ของตัวไหน หรืออยากพูดคุยกับเราเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ ไว้ผมเนี่ยจะกลับมาตอบคอมเมนต์ของทุกคนในช่องเลยนะครับ แล้วก็จะทำคลิปสนุกๆให้ทุกคนดูอย่างเช่นเคยเลยครับ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ บ๊ายบาย